สวัสดีก่อน สวัสดีแฟนคลับก่อนเลยลูกนะ นี่ นี่คือเสือดาวนะครับ เป็นแมวตัวโปรด ในบรรดาครึ่งร้อยนี่นะฮะ แต่ก็รักทุกตัวแหละครับ แต่ว่าตัวนี้เขา เขาจะใกล้ชิดกับเราค่อนข้างจะมาก มีสตอรี่เยอะ นี่คือเสือดาวนะครับ เออ ว่าจะไม่ให้ ไม่ให้เอาเข้ามาในห้องนอน แต่ก็ ห้ามใจไม่ได้ทุกทีเลย <laughs> ตั้งใจไว้ก็ไม่สำเร็จ สุดท้ายก็เอาเข้ามาเล่น นี่เสือดาวไหนมองกล้องนะลูก มองกล้อง มองกล้องหน่อย เสือดาวมองกล้อง มองใกล้ๆก่อน มองกล้องนะลูก มองกล้อง มองกล้องก่อน เดี๋ยวที่ มองกล้องให้พ่อก่อนลูก ให้ ให้ เอฟ ซี เห็นชัดๆหน่อย นี่เสือดาว เพศเมียนะฮะ เด็กๆ รู้สึกจะไปเหยียบโดนขา เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เด็กๆคือเขาไม่สบายฮะ เดินขาลาก เดินไม่ได้เลย ไปหาหมอ หมอก็เหมือนกับหมอ หมอก็ช่วยอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ก็ ก็เอากลับมา สุดท้ายเขาก็หายเองนะฮะ นี่เสือดาว <laughs> อ้าว มาแนะนำให้รู้ทีละตัวเนาะ อ้าว มา อ่า วันนี้ วันนี้ใจดีพ่อให้เข้ามาเล่นในห้องนอนได้เนี่ย เนี่ย วันนี้ใจดีนะ เข้าใจไหม อารมณ์ดีให้มาเล่นในห้องนอนพ่อนะเนี่ย ปกติไม่ให้เข้ามานะ บางทีผมขนเขาเนี่ย บางทีผมนอนผมจะคันไง <laughs> ขี้เกียจทำความสะอาดบ่อยๆ ทำเสียงไงลูก มีความสุขเหรอ ไหนทำเสียงดิ ทำเสียงโชว์หน่อย ทำเสียงมีความสุขสิลูก ไหน ไหน เสียงดิ ทำเสียง ทำเสียงมีความสุขดิ นี่ ดูหน้าเขาดิ มองกล้อง รูช่องมองกล้องอยู่ไหนลูก อืม เอาละ เดี๋ยว เสือดาวจะโชว์นะ นอนลง นอน เออ นอนลงไป วนทุกๆเลย ใจอ่อนทุกทีเลย ว่าจะไม่เอาเข้ามาในห้องนอนก็อดไม่ได้ทุกที ตอนนี้เจ้านายกำลังหลับ เราต้อง ทำให้ผ่อนคลาย